Oh my baby, my baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีแต่ว่าเธอนั้นดันไม่ชอบแบบนี้ เธอบอกว่าฉันนั้นเมาทุกวันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเธอบอกว่าฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี แต่มันก็คงจะดีถ้ามีเธอ คงจะดีถ้ามีเธอ baby girl you know I need you วันวันก็เขียนแต่ก่อนไม่เหมือนพระเอกละครแต่ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการเพียงเธอ โอเค if you in my life เธอบอกไม่ไปเที่ยวได้ไหมเวลามาอัดที่ไหนและเธอจะว่ายังไง I busy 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 missing missing smoking smoking I'm rolling rolling you trust my life go เธอบอกว่าพอละผู้ชายแบบนี้ไม่เอาละแค่นั้นมาแต่ข้าวกลางวันมันก็มาไม่ทันก็พอละโอเค baby เธอใจเย็นๆก่อนให้ฉันพิสูจน์ตัวเองคืนนี้ฉันจะรีบกลับบ้านมาอยู่ด้วยกันแล้วก็รีบเข้านอน สงสัย baby เธอคงต้องรอก่อนจะรีบกลับและกันสัญญาไม่เกินตี 1ตี 2มองนาฬิกาอีกทีก็ตี 5ไอ้เหี้ยชิบหายกูตายห่าเธอโทรมาบอกกูพาชิบหายเข้ามาทำไมตั้งปีกว่า Oh my baby my baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีแต่ว่าเธอนั้นดันไม่ชอบแบบนี้ เธอบอกว่าฉันนั้นเมาทุกวันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเธอบอกว่าฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี แต่มันก็คงจะดีถ้ามีเธอ คงจะดีถ้ามีเธอ baby girl you know I need you วันวันก็เขียนแต่ก่อนไม่เหมือนพระเอกละครแต่ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการเพียงเธอ ลึกๆก็รู้อยู่ฉันทำตัวไม่ค่อยถูกแต่ฉันรู้ว่าเธอนั้นต้องไปแน่ ให้รักก็รักอยู่ฉันก็พูดไม่ค่อยถูกฉันรู้ตัวว่าฉันชอบทำตัวแย่ เธอน่ะเป็นคนแรกผมจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปจะว่าผมแซงก็ได้แต่ใจก็ดำลงไปแต่จริงใจนั้นไม่ต้องกลัวผมก็แค่ลอยไปกับแก๊งคนเพียงประมาณมันแรงจนจะเป็นได้แสดงเธอใช้คำพูดรุนแรงผมจะพยายามทำให้ดีกว่านี้คนที่ดูแลเธอดีกว่านี้ถ้าเป็นไปได้ก็ดีเพราะกลัวจะไม่มีเธออยู่ตรงนี้อาจจะดีไม่มากพอแต่ก็ไม่รู้เธอว่าไงว่าเธอน่ะคือ my queen สมัยคนดีสมัยไม่ไปไหน yeah Oh my baby my baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดีแต่ว่าเธอนั้นดันไม่ชอบแบบนี้ เธอบอกว่าฉันนั้นเมาทุกวันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเธอบอกว่าฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี แต่มันก็คงจะดีถ้ามีเธอ คงจะดีถ้ามีเธอ Baby girl you know I need you วันวันก็เขียนแต่ก่อนไม่เหมือนพระเอกละครแต่ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการเป็นเธอ